คำนี้จากเบิร์ดแฟนแตงโม จิตแพทย์เตือนอย่าประมาทประโยคสั้นๆ ขอดูแลใกล้ชิด คำนี้จากเบิร์ดแฟนแตงโม จิตแพทย์เตือนอย่าประมาทประโยคสั้นๆ ขอดูแลใกล้ชิด วิงวอนญาติสนิทและคนใกล้ชิด ท่ามกลางความเสียใจ อยู่ในช่วงที่หลายคนต่างแสดงความอาลัยต่อการจากไปของดาราสาวแตงโมนิดา บรรยากาศเต็มไปด้วยคนรักแตงโมที่มาร่วมงาน รวมถึงเบิร์ดแฟนหนุ่มของแตงโม ที่นำแหวนที่เตรียมไว้ให้กับดาราสาวออกมานั่งมอง ก่อนร้องไห้ออกมา เป็นภาพสะเทือนใจของคนในงานโมอามินาพินิจนักแสดงสาวและน้องสาวคนสนิทของแตงโมได้เผยว่า แหวนวงนี้ถูกนำมาวางไว้บริเวณซุ้มลูกโป่งภายในงาน พี่เบิร์ดสั่งทำขึ้นเป็นพิเศษ เพื่อมอบให้กับพี่แตงโม หลังจากพี่เบิร์ดนำแหวนมาวาง และเดินมาบอกตนว่าเราแต่งงานแล้วนะ และตั้งใจว่าวันที่ไปรับร่างจะขอใส่แหวนให้กับแฟนสาวสำหรับความคืบหน้ามีแฟนคลับและชาวเน็ตต่างเป็นห่วงในความสูญเสียของหนุ่มเบิร์ดรวมถึงนายแพทย์เจษฎาทองเถาจิต จิตแพทย์ประจำโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์จังหวัดอุบลราชธานี โพสต์ข้อความผ่านทางเพจ คลินิกสุขภาพจิตนายแพทย์เจษฎา ระบุว่าเสร็จงานก็จะไปแล้ว อย่าประมาทกับประโยคสั้นๆกับประโยคนี้ ขอวิงวอนญาติสนิทและคนใกล้ชิด ช่วยดูแลและเฝ้าระวังให้ดีด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด